โอเคแล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะมีมารีวิวแบบ เอ่อ stickman อ่ะก็คล้ายๆเอ่อ Toilet Tower Defense นั่นแหละ แต่แค่เป็น Tower Defense Stickman นะครับ สำหรับคุณ แอล เอ วี เอ นะครับ แนะนำแบบนี้เลย แล้วก็มันก็จะมีแต่ตัวดำนะ มันก็ไม่ได้ stickman ขนาดนั้น นะครับ เราไปดูใน map กันเลย ก็เข้าหน้า loading นะครับ ก็ ว่าจะเป็นมานี้ อืมถือว่าดีไหมก็ดีนะครับ ผมส่วนนี้ผมเล่นมันสองวันแล้ว อาจจะนิดนึงนะครับ เราไปสุ่มตัวกัน สำหรับการเทรดผมยังไม่รู้นะ ผมเพิ่งเล่นมาได้ไม่กี่นะครับ อ่า นะครับผม ตอนนี้ผมได้รับรายวันมา อืม ก็เป็นมานั้น แล้วนี่ก็ไข่ไข่เพชรนะครับ ก็สุ่มได้ ผมเปิดหนึ่งใบเลยไม่รู้อะไร ไม่ดาบแน่นอน เฮ้ย อีแค่ชาวนา เปิดมาได้เลย หายระดับหายากนะครับ ตัวฟาร์มเงินเหรอ ตัวฟาร์มเงิน เปิดสิบครั้งได้ไหมวะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ่าเราเปิด เปิดเลย ตุ้มตุ้มตุ้มอะไรเนี่ย คุณ คุณเถื่อน ให้ตัวใหม่อยู่วะ ตัวใหม่อยู่ ตุ๊บตุ๊บอื้อหือพี่ก็เกลือเกิน เอาอีกนะชากาชาเกมนี้มันไม่เหมือน Toilet Tower Defense มันดีอ่ะ มันดีกว่า ผมได้คนเถื่อนมาแล้ว เป้าหมายผมคือไอ้ที่ระดับสีแดงอ่ะ มีห้าดาว <coughs> ตอนนี้สเลดขึ้นแล้ว นะครับ เกมนี้ของแจกเยอะมากนะครับ อืม <laughs> ผมเพิ่งเล่นวันที่สองเอง นะครับ แล้วก็ quest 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 นี่ทำ quest ได้ง่ายโคตรเลย นะครับ ไม่ได้อวยด้วย ไม่ได้อวยอ่ะ เอาไง ไม่ได้อวย แล้วก็ใส่ชาวนา ติดตั้งเลย ครับเอ่อตัวชาวนาเนี่ย เอ่อเป็นตัวที่ไว้ฟาร์มตังนะ ฟาร์มตัง นะครับ แล้วก็คนเถื่อนนี่มี damage ครับตัว stickman เริ่มต้นก็ นั่นแหละครับ แต่สำหรับใครที่อยากคืนเงิน นะครับ ให้กดคำที่ว่าลบ ลบนะครับ คุณสามารถลบได้สิบเจ็ดตัว คุณก็ติ๊กไปเลย คุณติ๊กไปทั้งหมดเลยนะครับ คือตัวพวกนี้คือตัวที่คุณสุ่มได้ไป ซึ่งคุณจะเทรดไหมก็เรื่องของคุณนะครับ ผมผมลบเฉยๆนะครับผม อ่า แล้วเราก็สามารถ สามารถ ไปใส่ ไปสุ่มตัวได้ คือ ระบบระบบมันดีกว่า Toilet Tower Defense นะครับ ซึ่งผมยังไม่สุ่มตอนนี้ผมจะ เอ่อ ผมจะเอาไว้เปิด เปิดนี่ โอกาส เอ่อ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสได้ epic ตัวนี้ คือผมต้องเอาตังค์ให้ถึงหนึ่ง เอ่อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันมั้ง เอาอะไรแล้ว ผมคือน่าจะมีของประมาณนี้มั้งก็ ธรรมดา <laughs> คุณเล่นมาก่อนนะนะ เรา เอ๊ะ ในในที่ปิดนะ งานนะครับผมก็สำหรับที่ลงนันลงนันเจียนนะครับ เกมนี้มันจะแบบเป็นแบบ นะครับ ต้องดัชนีตอนนี้ คืออุปกรณ์ พวกนี้คือไว้วัดระดับหา หาความยากนะครับของตัว ผมยังไม่มีอีพิกกับตัวไหนโคตรน่าเศร้า เซฟเจ็ดเลย แล้วก็สำหรับห้องช่างเก็บของนะครับก็ยังมีให้หกตัวนะครับ เราแล้วเราก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ เก็บเปลี่ยนด่านได้นะครับ อืม คือแต่ละด่านเนี่ยมันจะได้รูนที่ไว้อัปเกรดตัว กูยังไม่ได้รีวิวเลย โอ้โห แล้วนี่นะครับ เออมันจะมีอยู่ถึง มันยากนะครับ วางชาวนาสถานที่เลย นี่นะครับ ของเพื่อนเนี่ยน่าจะเป็นคุณขุดเลย นี่เห็นไหม นะครับผม ชาวนาของผมก็ทำงานอย่างนี้ ครับให้เงิน ครั้งละยี่สิบสองนะครับ เพื่อนเลือกโหมดอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมขออัพตัวนี้ก่อน สี่ร้อยอัพเลย เฮ้ยดูของเพื่อน โอ้โห เท่นะเนี่ย เท่นะเนี่ย เท่ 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 ครับ นินจา นินจา อ่า ผมลืมบอก ผมมีตัวนี้ด้วย นักเวทนะครับ นักเวท อันนี้ซึ่งผมยังไม่ได้ลองใช้ แต่เงินยังไม่พอ รอก่อน ชึบวางเลย แล้วมีตัวนี้ก็ถ้าอัพก็อยู่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ส่วนคูลดาวก็อยู่ศูนย์จุดแปด การ การยิงเนี่ย แบบสิบนะครับ ซึ่งนะครับ ผมบอก confirm มาก่อนเลยนะครับ ว่า มันจะมีสายนะครับ อย่างเช่นอันนี้ คือมีวัฒนาการในรูปแบบอื่นๆนะ สอง สองทางเลือกนะครับ ก็เป็นแบบนี้เลย ยังวงไม่มา เอานักเวทหน่อย ผ่านกับเพื่อนชิวๆนะครับ ยี่สิบเวท ถ้าเรามาดูในเรื่องของ ตัวปกติกัน นะครับ เอ่อ ตัวปกตินะครับผม ก็มีลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นขี้ก้างเลย คือเราจะมีวัฒนาการในสองสาย สายแรกนะครับ ก็จะเป็น เอ่อ ครอบครัวหัวสีแดงนะครับ ก็จะนำเมจแรงขึ้นกว่าปกติครับ แล้วก็ ถ้าเราย้ายเป็นอีกสายหนึ่งก็ได้นะ สายสีฟ้านะครับ ก็จะโจมตีเร็วขึ้น นะครับ ส่วนนักเรียนของผมไม่ได้ใช้อะไรเลย เรา มาดูในเรื่องของนักธนูกันบ้างครับ โอ้โห ไม่พอ รู้เลย โอเคนะครับสำหรับชาวนานะครับ เอ่อเขาก็จะมีเอ่อสายสายนี้ด้วย รอเงินกัน ครับโอ้โห เงินขึ้นทีหนึ่งพันเลย เอาไปเลยนะครับชาวนา ชาวนามีวัฒนาการสายนี้ก็ มีสวนข้าวโพดนะครับ เป็นแบบก็ได้เก้าสิบสี่เร็วขึ้นนะเงินเร็วขึ้น ครับแล้วก็นักธนู นักธนูนะครับ นักธนูตัว ครับนักธนูก็จะมี damage ที่ไกลขึ้นนะ นะครับผมก็ สายแรกก็ยังไม่ปลดล็อกนะครับเป็นมันต้องอัพเป็นเลเวลสาม นี่อัพอัพเกรด อัพเกรด อัพเกรดก็ยังเป็นเหมือนเดิม อัพเกรดอีกก็มันจะให้เป็นสองสายนะ ครับสายแรกก็ ราคาก็ตามนั้นเลย เงินไม่พอโอ้โห แล้วมาดูนักเวทนะ นักเวทนี่จ่อยแดกเลย โอเคเรามาดูเรื่องของคนเขียนบ้างนะครับก็ อันนี้เลย damage แรงนะครับก็ วิวัฒนาการได้สำหรับสายแรกก็ เป็นอย่างนี้โอ้โหเท่นะครับตัวนี้ ใครได้นี่คือดีเลย อ่าอัปเกรด อัปเกรด ครับก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็สำหรับสายสายสาย สายที่สองนะครับ หาที่สองก็อยู่ข้างล่าง มันมีอะไรเข้าเข้ากันนะครับ นี่ แบบปลาครับ ที่ปลากันเลยตัวนี้นะครับ ก็เอ่อจะมีดาบส่วนตัวนั้นก็จะมีเอ่อเนื้อแบบฟาดฟันศัตรูนะครับ อัพไปเลย นะครับ ผมก็เท่ๆเลย ส่วนชาวนานี่จ่อยแดกนะครับ อืมเพราะว่าตามเนี่ยโอ้ วิวัฒนาการนะ แล้วก็เงินไม่พออีก เออ ตอนนี้บอสมาแล้วบอส หลอดหน้าหลอดเลือดเลือดข้างบนนะครับเออ มันก็จะเป็น แบบนี้นะครับสามร้อยคือเลือดฐานเรานะครับ อัปเกรดนี้ ครับเออสำหรับเออสายแรกของ นักเวทนะ สายแรกมาดูกัน นักเวทเขาก็จะเปลี่ยนคาถาโมเดลคาถาไปนะครับ ก็จะประมาณนั้นเลย ก็ผมที่ สายที่สองนะครับ ยังไม่พอ รอก่อนไม่ได้หรอก ก็สำหรับใครที่ฆ่าไปกี่ตัวก็จะอยู่ตรงนี้นะ คือจะเป็นภาระของทีม นะครับนี่สำหรับใครที่โจมตีเร็วขึ้นนะครับ แล้วแต่คนจะเลือกเลย ก็วงกว้างขึ้นด้วย นี่อย่างอย่างเพื่อนนะครับอย่าง อย่างเพื่อนนะครับโอ้โหคือแบบมีแต่ตัวเท่ๆเลยนะ คืออันนี้น่าจะสายเฟสสองซาตานนะ อย่างมาแล้ว เพื่อนใช้เป็นด่านอะไรเรือหวาน ผมว่าไม่เท่าไหร่นะ ผมเจอตรงนี้ ใครที่อยากเล่นนะครับ ก็ตาม ตามชื่อแมปต้นคลิปได้เลยนะครับ อ่าจบแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปสุ่มตัวก่อน